คือฝรั่งเขาเรียกให้ แกร็บ คาร์ ค่ะ ไปรับที่สถานีรถไฟหัวหินปรากฏว่าเจ้าถิ่นเขาเห็นเข้ามาต่อว่าผู้โดยสารบอกมาเรียกได้ไง ตรงนี้เขาไม่ได้บอกว่าให้คนอื่นมารับนี่ในที่เขาปรากฏวางมวยกันเลยค่ะ ประเคนทั้งแข้งมีการหยุมหัวกันนักท่องเที่ยวต่างชาติตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ไปดูคลิปบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะ
ทำไม ทำไมมึงทำไมกูไปโรงพักโรงพักไปโรงพัก เฮ้ย โอ้ยโรงพักโอ้ยถ่ายรูปเป็นพยานด้วย ถ่ายรูปเป็นพยานด้วยโอ้ย ถ่ายรูปเป็นพยานด้วยถ่ายรูปเป็นพยานด้วย ถ่ายรูปเป็นพยานด้วย เออแล้วอยู่มาทำอะไรอะพี่เขาเรียกแก๊ปป่ะเป็นพยานที่ด้วยนะเป็นพยานที่ด้วยนะแจ้งความ ไปแจ้งที่ไหนรถอะไรแก๊ปป่ะ
ใช้คำว่าซัดกันนัวเลยคุณผู้ชม ตบเตะประเคนแข้งไม่ยั้งเลยค่ะ แล้วทำต่อหน้านักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ที่สำคัญคือมีเด็กๆยืนมองด้วยความตกใจ เหมือนเรื่องดูเหมือนจะจบใช่ไหมดูเหมือนจะแยกย้ายกันใช่ไหมปรากฏว่าผู้หญิงเสื้อสีน้ำตาลคนนี้แหละค่ะ วนรถกลับมาหยุมหัว หญิงใส่เสื้อสีเขียว ลากมาตบอีกมาตีอีก พอมีผู้ชายกับรปภยืนอยู่ในเหตุการณ์ ก็เห็นอยู่ตรงนั้นนะก็ยืนทุกคนยืนอยู่ แต่ไม่มีใครห้ามค่ะ มีเพียงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ถ่ายคลิปแล้วก็ห้ามเท่านั้น ไปดูคลิปช่วงนี้อีกนิดนึงค่ะ
ไป ไปช่วยเป็นพยานตำรวจเลยนะโพลิส
คือคนถ่ายคลิปก็พยายามห้ามนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็ไม่หยุดจริงๆ คลิปเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายนะคะ ผู้หญิงเสื้อสีเขียวคนนั้นแหละค่ะ เอาคลิปเหตุการณ์มาโพสต์ แล้วบอกว่าคนหัวหินแท้ๆขับแกร็บคาร์รับผู้โดยสารต่างประเทศ หน้าสถานีรถไฟหัวหิน อยู่ดีๆรถรับจ้างอยู่ตรงนั้นก็เดินมาต่อว่า พอเราเถียงสวนก็ด่ากัน แล้วก็เริ่มทำร้ายร่างกายก่อน ทางฝั่งของผู้เสียหายเองก็บอกว่าเขาก็ต้องป้องกันตัว มีหลักฐานแย่ป่าเถื่อน ไม่น่าผู้โดยสารถึงเรียกแต่แกร็บคาร์นะคะ ไม่พิจารณาตัวเองเลย ร้องสื่อช่องดังทั่วหัวหินดีไหม แล้วก็มีการแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายดำเนินคดีแน่ไม่ยอมความด้วย ที่แกร็บคันอื่นๆเขาก็ขับกันทั้งบ้านทั้งเมืองไม่เห็นเป็นอะไร ไม่เห็นเจอเรื่องหาเรื่องแบบนี้ทำเกินไปท้าทายกฎหมายด้วย ซึ่งคลิปนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติถ่ายเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้นะคะแล้วคือคุณผู้ชมที่น่าตกใจคือช่วงท้ายคลิปอะคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงของเด็กที่เป็นเด็กฝรั่งอะค่ะเขาร้องไห้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอคนที่เห็นคลิปนี้ปุ๊บนะคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเลยคอมเมนต์บอกอายแทนประเทศเขาจะมองเรายังไงล่ะอายแทบแทรกแผ่นดินสยามเมืองยิ้มในอดีตไม่มีแล้วค่ะก็มีการบอกให้ผู้โดยสารมาร่วมฟ้องด้วยเลย โอ้เอาสิ
ล่าสุดฮะคุณกนกพลธรนะครับทีมข่าวใหญ่ของเราฮะก็ลงพื้นที่ไปที่สถานีรถไฟหัวหินฮะก็เป็นที่เกิดเหตุนั่นแหละคุณผู้ชมฮะก็ไปพูดคุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่คนหนึ่งฮะเป็นผู้หญิงคนนี้ก็พาเราไปชี้จุดบอกว่าเอ้ยวันนั้นเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นตรงนี้ฮะก็ชี้ให้เห็นเลยบอกว่าคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้ก็คือตอนนั้นเนี่ยมันมีรถไฟจากกรุงเทพนะฮะ
ค่ะ อืม
ที่จะไปสุราษฎร์ธานี มันก็มาแวะจอดที่หัวหินก่อนฮะคุณผู้ชมประมาณช่วงสี่โมงเย็นของเมื่อวานนะฮะปรากฏว่าก็มีฝรั่งเนี่ยที่จะมาเที่ยวหัวหินเนี่ยลงที่สถานีนี้ฮะตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกรถรับจ้างเต็มไปหมดเลยฮะทั้งวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่รถสองแถวฮะมันก็เป็นวินที่จอดรับเนี่ยผู้โดยสารเป็นประจำมาหลายสิบปีด้วยแหละฮะคือพูดง่ายๆว่าเหมือนพวกนั้นเนี่ยก็เป็นแนวเจ้าถิ่นเนี่ย ช่วงเกิดเหตุเนี่ยก็มีฝรั่งเนี่ยลงมาจากรถไฟใช่ไหมมายืนรอเพื่อที่เรียกรถไปที่ตามที่ต่างๆหรือว่าไปโรงแรมอะไรประมาณแบบนั้นปรากฏว่ามีผู้หญิงเสื้อสีเทาที่ก่อเหตุฮะเป็นคนขับรถสองแถวเดินเข้ามาถามว่าอ่ะจะนั่งรถเขาไปไหมเดี๋ยวไปส่งอะไรประมาณแบบนี้แล้วก็จะบอกค่าบริการอะไรแบบนี้ก็เหมือนต่อรองกันไปฮะแต่ระหว่างนั้นมีนะครับแกร็บคาร์เนี่ยมาจอด แล้วปรากฏว่าฝรั่งคนนั้นเนี่ยมันก็เลือกที่จะไปนั่งรถแกร็บคาร์ฮะ อ่ะฝั่งรถสองแถวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เลยถามขึ้นมาบอกว่าเอ้ยข้าวของเยอะแยะเนี่ยจะเอาขึ้นรถหมดเหรอก็เลยทำให้คนขับแกร็บคาร์เนี่ยเหมือนด่าคนขับรถสองแถวที่ขับอยู่ตรงนั้นฮะแล้วก็ใช้รองเท้าเนี่ยขว้างใส่รวมไปถึงกระดาษที่ถืออยู่ในมือเนี่ยก็ขว้างใส่ตามมาด้วยแถมด่าพ่อด่าแม่ด้วยนะฮะอันนี้เนี่ย คนที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าแกร็บคาร์ก็ไปด่าเขาก่อนด้วยนะก็เลยทำให้คนขับรถสองแถวที่เห็นในคลิปเนี่ยโมโหแล้วก็เลยปรีเข้าไปทำร้ายร่างกายคนขับแกร็บคาร์ฮะ คือวินมอเตอร์ไซค์คนนี้เขาให้ข้อมูลบอกว่าแถวนี้เอาจริงๆไม่ได้มีมาฟงมาเฟียนะ เพียงแต่ว่าอยากจะขอร้องให้คนขับแกร็บคาร์เนี่ยถ้าจะรับผู้โดยสารแถวนี้ให้กระเถิบออกไปอีกนิดนึงได้ไหมเพราะว่าตรงนี้เป็นวินของคนที่เขาเนี่ย ทำอยู่ตรงนี้มาเป็นสิบปีแล้วอะเพราะว่าพวกรถเหล่านี้รถสองแถววินมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถรับส่งอ่ะเขาจอดอยู่ตรงนี้เพื่อจะรอผู้โดยสารอย่างเดียวในขณะที่แกร็บคาร์เนี่ยสามารถวนไปที่นั้นที่นี่ได้อยู่แล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันจะได้เหมือนกับว่าไม่แย่งลูกค้ากันอะไรแบบนี้นะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวว่ากันไปฮะคุณผู้ชมไปฟังเสียงนิดนึงครับ
ไม่จบด่าพอเอาไหมไหมมึงด่าทำไมอ่ะแค่เนี้ย
เสร็จเสร็จแล้วก็เอาแล้วก็เอานั่นเฟี้ยงอีก
เอารองเท้าเฟี้ยงเขาสองรอบ
แล้วเขาก็เลยไปเขาก็เลยเข้า
เอาเอากระดาษฟางหน้าเขาก่อน
เขาก็เลยโมโห
เออเขา
อดทนไม่ไหวก็เลยทำร้ายร่างกาย
ใช่ผู้หญิงด้วยกันก็ทำร้ายก็สู้กัน
อืม
ต่างคนต่างสู้อ่ะ
ครับป้าขอถามนิดนึงแถวนี้มีมาเฟียไม่มีใคร
ไม่มีหรอกมาเฟียถ้าเป็นถ้าพูดถึงว่าพวกฉันเป็นมาเฟียนะฉันก็อายุหกสิบเจ็ดแล้วถ้าพวกฉันเป็นมาเฟียนะมาเฟียพระฉันเพราะมันรับทุกที่เรารับจุดเดียว
อืม อืม
เรารับเรารับตรงนี้ปุ๊บเราไปส่งเรากลับมาจอดที่เราไม่ได้ไปรับเลอะเทอะ
อืม
อ่ะมันก็เป็นส่วนของแต่ละคนแต่ละฝ่ายจะชี้แจงอะเนาะถ้าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาถึงขั้นทะเลาะวิวาทก็ต้องไปพึ่งตำรวจแหละ
ใช่ฮะ
ตัดสินกัน
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง